ก็จะตัวเราเขาที่เราเห็นก็จะประมาณนี้ทุกคนเนาะก็จะมีเราเขาเขาเจ้าอยู่ลุมพี่อ้ายล่างพอสมควรเนาะ โอ้ คนไล่เลยเนาะ เพราะว่าเขาจะเอาให้งานลงโอ้ทุกคนขั้วข้ามเขาเจ้าคักอีหลี สบายดีบัดจุลังจุนัง ว้าคักแถขั้วน่ะ ตัวนี้นี่บ่ โอ
พุ่นเขาไป้จำนวนหนึ่งแล้ว
คักคักทุกคน
ไปไล่ไปพุ่น
อันนี้ก็จะเป็นขั้วที่ว่าเขาจะเฮ็ดเองนะทุกคนแบบเป็นขั้ว อ่ามีรถแดมีมีไม้แดเนาะใส่ไปเพื่อว่าเดิน อ่ายางอยู่นี่ทุกคนโอ้คักคักคักทุกคน เป็นขั้วข้ามน้ำหุงเนาะที่ว่าเขาเจ้า อ่า ประชาชนพากันมาเอาให้งานร่วมมื้อนี้ก็คือว่ามามาแป้งตัวนี้นี่แหละทุกคน ประชาชนหันมาปลูกกาแฟที่ว่าเป็นสินค้าใบน้ำใหม่ให้กับเมืองไสสถานของพวกเราเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้พวกเราก็ลงรณรงค์แบบ อ่าให้เขาเจ้าหยุดการทางให้เลื่อนลอยลงมาปลูก อ่าพืชที่ว่าเป็นสินค้านั่นนี่นะเนาะแต่ ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็ปลูกกับมาบ่มานำเฮาสินะแต่ว่าปีนี้นี่ อ่าบ่เทคเห็นมีซ่องเจ้าซ้ำเจ้าแล้วเนาะที่ว่า อ่าปลูกกาแฟเราได้พ้นนี่ทุกคนเนาะบ่เทครู้สึกดีใจเนาะเพราะว่าจะเป็นการสร้างรายได้ให้เขาเจ้าแล้วก็บ่ให้เขาเจ้าเฮ็ดให้เขา แบบเลื่อนลอยไล่ขนาดเนาะเพราะว่าเฮ็ดให้เขาไล่ก็บ่ได้เขาไล่สินะทุกคน เดี๋ยวเราจะตามเพิ่นไปนะทุกคน นี่อันนี้ก็คือเส้นทางไป อ่าเขตทำการผลิตของข้าเจ้าเนาะทุกคน ก่อนหน้านี้บ่เทกว่าจะพาทุกคนไปเลาะเบิ่งบรรยากาศอยู่ภายในบ้านข้าเจ้าก่อนเนาะแต่ว่าพอดีอ่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่น อ่า ส่วนบ่เทกลงมาเบิ่งข้าเจ้าอ่าออกให้งานรวมบ้านเนาะก็คืออ่าเฮ็ดครัวข้ามน้ำกูดทุกคนเนาะเป็นน้ำที่ว่าไหลไปผ่านในตัวเมืองตัวที่ว่าอ่าบ่เทกพาทุกคนไปเบิ่งในแต่ละครั้งหั้นแหละเนาะ อ่าก่อนมันจะฮอดเมืองมันจะไล่ไปแต่ทางนี้พี่เนาะแล้วฝนตกเนาะก็เฮ็ดให้ ขัวขาดทุกคนล่ะเพิ่นก็ อ่ามื้อนี้เพิ่นก็มาออกให้งานรวมบ้านเนาะ นี่เส้นทางมาก็ อ่า หนักพอสมควรทุกคนคันถ้าว่าฝนตกนี่เพื่อว่าไปบ่ได้เลยนี่เนาะ โอ้สั่นๆๆทุกคน เพิ่นจะคอยไปเนาะ ในผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ตามน้าไปหั้นทุกคน นะเพิ่นชวนมาเนาะทุกคนเพิ่นว่าจะให้มาเบิกเนาะเขาเจ้าออกให้งานรวมบ้านหั้นนะแบบ อ่า มาเฮ็ดครัวเนาะ โอ้ทางยากหลายทุกคน เสียวเสียวเสียว เสียวหลายเนาะ อ๋อเสียวไล่ทุกคนทางนี่ถือว่า สั่นไล่เนาะหากฝนตกมานี่ว่าบ่ขึ้นบ่ได้แน่นอนทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าขึ้นบ่ได้เนาะเพราะว่ามันมื่นทุกคน <laughs> นี่อ๋อ เขาเจ้าลืงแล้วนี่ในบ้านไปวังกี้นี่ก็ถือว่าไปก่อนเลย ปล่อยไปเร็วๆเลยเนาะ โอ้ก็จะมีเราเขาเขาจะอยู่บริเวณนี้ทุกคน อ๋อ <laughs> โอ้ คุณเนาะเส้นทางทุกคน เบรกเบรกอย่างเดียวเลยเนาะ เบรกหน้าเบรกหลังสวยเลย อ๊บ อ๊บ เป็นเส้นทางที่ว่าเขาเจ้ากลมา อ่าบอนทำการผลิตเนาะทุกคนเขาจะกลเอาเองเนาะ เดี๋ยวจอดรถไว้บนเพียงผู้เดียวเด้อ โอ้ อ๊บ โอ้ สั่นไล่สั่นไล่
ทางที่ลายโพด
อันนี้สวนกาแฟเจ้าบ่
อันของข่าวเครื่องเลือด
เออ
ของในบ้านนี่
โอ้ทุกคนบักไล่ๆหนึ่งเนาะ ต้นน้อยๆเนาะแต่ว่าเป็นมากทุกคน นี่เป็นมากแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งนะ อึบ โอ้ปลูกจากปีแล้วนี่ในบ้าน สองปีทุกคนสองปีเป็นมาร์กแล้วเนาะไป แต่ละต้นว่าเป็นมาร์กหมดเลยนี่
ต้นน้อยก็เป็น
โอ้ต้นน้อยๆก็เป็น เนาะ เฮ้
เครื่องในงาม
พันพันอีน่าพันอาราบิก้า
แม่น่ะ
อ๋อสายพันธุ์อาราบิก้าทุกคนป้าแถวถึงมันทุกคนไปขึ้นไปเบิ่งถึง มันงามๆนึง
อัน ฉีดยาแมงไม้
อ๋อ เพิ่นจะ อ่าพ่นยาทุกคนพ่นยาฆ่าฆ่า
แมงไม้
แมงไม้เนาะแมงไม้มันมาตอม เพิ่นก็จะพ่นยาฆ่า โอ้ คักอีหลี สิละว่าปลูกกาแฟนี่คักบ่คักนี่บัดเนี่ย นอกจากกิ่ว กิ่วกอกเรามีกิ่วเปาะเนาะบัดนี้เนาะ
ว่าเป็นปีที่ความปีเนี่ยเพราะว่าไอ้กกต้น
โอ้
โลละต้นแบบโล
ต้นละโล
ต้นละโล
เออ โอ้ทุกคนเฮ้ยแถวนี้งามเนาะ ปลูกสองปีทุกคนบ่ฮอดสามปีเถอะเนาะ ถือว่าปีที่สองได้เก็บแล้วทุกคนนี่
ว่าเรื่องมันทับปุ๋ยเขากำลังใส่ปุ๋ย
โอ้
ขึ้นขึ้นแบบนี้
ป้าดดิ
เรื่อง
จักพันต้นนี่
ใส่พันธุ์เนี่ย
พันห้าทุกคน พันห้าเบียร์เนาะ พันห้าต้นที่ว่าเพิ่นเอามาลง โอ้คักทุกคนพี่ ต้นน้อยๆเป็นมากทุกต้นเลยเนาะ โอ้ ดีแท้นี่ขยายไปอีตึมก็ได้นะแถวนั้นปลูกอีตึมได้นี่
เขาปลูกเลย กันไปเข้าไปเบิ่งอยู่อยู่ป่านี่แหงงาม
อ๋อบริเวณป่าแถวนี้เพิ่นก็ปลูกแล้วทุกคน เป็นสวนกาแฟเนาะ
เขามาปลูกกันบ่มีผมไหม
โอ้
มีเป็นมาก
คัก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 ทุกคน เนาะ เป็นกาแฟสาย พันธุ์อาราบิก้าด้วยทุกคน โอ้เหมือนกันดู โอ้คักคักคักพี่
เป็นมากกก
เป็นทุกต้นทุกกกเลยทุกคน โอ้คักอีหลี่ ประชาชนหันมาปลูกกาแฟที่ว่าเป็นสินค้าใบน้ำใหม่ให้กับเมืองไสสถานของพวกเราเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้พวกเราก็ลงรณรงค์แบบ อ่าให้เขาเจ้าหยุดการทางให้เลื่อนลอยลงมาปลูก อ่าพืชที่ว่าเป็นสินค้าในนี้นะแต่ ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็ปลูกกับมาบ่มานำเฮาสินะแต่ว่าปีนี้นี่ อ่าบ่เทคเห็นมีซ่องเจ้าซ้ำเจ้าแล้วเนาะที่ว่า อ่าปลูกกาแฟเราได้ผลนี่ทุกคนเนาะบ่เทครู้สึกดีใจเนาะเพราะว่าจะเป็นการสร้างรายได้ให้เขาเจ้าแล้วก็บ่ให้เขาเจ้าเฮ็ดให้เขา แบบเลื่อนลอยไล่ขนาดเนาะเพราะว่าเฮ็ดให้เขาไล่ก็บ่ได้เขาไล่สินะทุกคน อ่าเป็นสินค้า อ่าใบหน้าใหม่ให้เมืองไชยสถานเลยได้ทุกคนบัดนี้เนาะกาแฟนี่นอกจากอยู่ภาคใต้ของลาวแล้วก็จะมีอยู่ภาคเหนือของลาวเช่นเดียวกันเนาะที่ว่า จะมีกาแฟ อ่า เป็นสินค้าให้กับประชาชนเนาะทุกคน นี่ บางต้นก็จะเรื่องๆเนาะคัดปุ้ยบ่
ฮะ
มันเรื่องๆนี่
เป็นน้ำดิน
เป็นน้ำดินอ๋อ นี่ทุกคน
ดินบ่คักดินบ่งาม
อ๋ออันนั้นก็เป็นกาแฟบ่
นั่นนะ
อ่า เขาจะปลูกไร่เลยทุกคนอยู่เบื้องนั้นคนก็ปลูก
ใช่ไหมนี่ก็แม่นใช่ไหม
โอ้เฮ้ยวันไร่เลยเนาะ
แล้วก็ก็บ้านยังไง
สมเสย สมเสยได้สมเสยได้หุ่นอยู่พุ่นก็มีนะทุกคน
ให้ก็มีแต่คน
โอ้คักไร่เนาะ
เลย
อ๋อ
ขึ้นเดียว
เจ้าเจ้า แล้วตัวนั้นเป็นสนามบ่หรือว่าเป็นเราเขา
เราเข้าหมด
อ๋อเราเขาเพิ่นบอกไล่หนึ่งทุกคนเขาจะเฮ็ดอยู่ลุมบานมีเราเขาของไผบานเนาะ อืม โอเคทุกคนเฮาสิลงไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดครัวอยู่ลุมพุ่นเนาะ
เงินก็มาใช่หน่อยเด้ ทำยัง
แล้วเราก็จะลงไป ทางลุมพุ่นต่อนะทุกคน
เดี๋ยวหน่อย
เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดครัวว่าซั่นเด้เนาะ
เออ เอาเงี้ยกับเอาเงี้ยแซง เอาเงี้ยแซง
ไป <coughs> เส้นทางสั้นไล่ทุกคน <laughs> สัตว์อีลี่เนาะ อ๋อจะมีเหล่าเขาเขาเจ้าอยู่พี่ทุกคนเป็นจำนวนหลายเลยเนาะ แล้วเขาเจ้าเฮ็ดเหล่าเขาไว้ลุมพี่แบบสะดวกในการเปมาแต่ไร่แล้วเอาไว้สนำนี่บ่เนาะ หรือจั่งใดหรือว่าฮีตของเขาเจ้าบอกบ่ให้เอาเมือบานบ่หรือจั่งใดเนาะ <laughs> โอ้ ป๊าดทางยากหลาย โอ้ ลงอย่างเดียวเลยบ่แม่น บ่แม่นเพียงๆนะทุกคนสั่นอีหลีอีหลอเลย อึบ อึบโอ้ เบรกก็จะบ่อยู่เนาะ อึบ โอ้ เป็นโค้งเอสโค้งซ้ายโค้งขวาอยู่เนาะ <laughs> คือว่าเขาเจ้าคือว่าเซียนพอสมควรทุกคน อึบโอ้ย โอ้ เสียว <laughs> นี่ อ๋อจะตัวเราเข้าที่เราเห็นก็จะประมาณนี้ทุกคนเนาะก็จะมีเราเข้าเขาเจ้าอยู่ลุมพี่อ้ายลังพอสมควรเนาะ โอ้ คนไล่เลยเนาะ เพราะว่าเขาจะเอาให้งานรวมโอ้ทุกคนขั้วข้ามเขาเจ้าคักอีหลี สบายดีบัดจุลังจุนัง ว้าคักแถขั้วน่ะ ตัวนี้นี่บ่
แม่น
โอ
พุ่นเขาไป้จำนวนหนึงแล้ว
คักคักทุกคน
ไปไล่ไปพุ่น
อันนี้ก็จะเป็นขั้วที่ว่าเขาจะเฮ็ดเองนะทุกคนแบบเป็นขั้ว อ่ามีลวดแดมีมีไม้แดเนาะใส่ไปเพื่อว่าเดิน อ่าย่างอยู่นี่ทุกคนโอ้คักคักคักทุกคน เป็นขั้วข้ามน้ำหุงเนาะที่ว่าเขาเจ้า อ่า ประชาชนพากันมาเอาให้งานร่วมมื้อนี้ก็คือว่ามามาแป้งตัวนี้นี่แหละทุกคน โอ้ <laughs> โอ้ดีทุกคนเป็นแต่ตกใจเนาะ โอ้นี่ เวลา อ่าเขาเจ้า เปเขามาเขาเจ้าอาจจะบ่เปนะทุกคนเป็นขั้วที่ว่า เฮ็ดไว้เที่ยวแต่เฉพาะอ่าน้ำนองนี่นะเนาะ ถ้าเป็นปกติคันถ้าเขาเจ้าไปให้ไปส่วนเขาเจ้าก็จะข้ามตัวนั้นพุ่นเนาะ ก็จะเอารถเอายังค้ามไปตัวตัวหันเนาะแต่ว่าอันนี้มันไปเที่ยวแต่เฉพาะยามฝนนี่เนาะแหมทุกคน ให้เขาเจ้าอยู่เบื้องนี้เนาะคันถ้าฝนตกน้ำนองมาเขาเจ้าค้ามบ่ได้นะทุกคน นี่ เขาเจ้าก็เลยเฮ็ดอันนี้โอ้ไอเดียดีเนาะ เขาเจ้าจะมาเสริมเนาะเอาลวดเอายังมาเสริมทุกคนในช่วงนี้เนาะ เพราะว่า อ่าฝนมันน้ำเริ่มนองแล้วเนาะฝนตกแล้วทุกคน เพิ่นก็เลยว่ามามาเสริมเนาะก็คือเอาลวดเอาเครือนี่มาเสริมอีกเนาะ นอกจากที่ว่ามีลวดแล้วก็จะมีเครือ เผาวันนะทุกคน มาเสริมอีกตึมเพื่อว่าให้มันจับง่ายให้มันแข็งแห้งตึมกันเนาะ สบายดี
เอาดี
โอ้กูดกูดไอเดีย คักดีจัง <laughs> นี่เพิ่นก็จะมาหอมจิตหอมใจกันเอาให้งานรวมบ้านเนาะ
เจ้าเจ้า
โอ้ นี่ทุกคนยังทันในบ้านยางมันบ่ยานจักหน่อยนะมันเซียนแล้วเด้ <laughs>
อันโอน
โอ้คันค่อยฮู้แต่ดนนี่มาแต่ดนแล้วมาเบิ่งขั้วนี่บ่ฮู้จักเทื่อเว้ย
บอกกัน กันบ่แบ่งคนไปแท้คนไล่โอ้
โอ้
คนไล่โอ้มานี่
แล้วเขาจะไปเฮ็ดใส่อีตึม
โอน
อันนั้นก็เป็นน้ำคือกัน
เป็นเป็นน้ำน้อยแต่ต้องได้เฮ็ดครัว
เออเฮ็ดขั้วไม้ธรรมดาที่นั่นตัวนั้นน่ะ
เออย่านย่านเด็กน้อยไล่ไล่น้ำนะ
อ๋อ
ต้องได้เฮ็ด
อ่าแม่นแม่น
บัดเวลาฝนตกเนี่ยเขามีแนวนี้ไปสบายเขาบ่ย้าน
อ๋อ
เออ
นี่ทุกคน เพิ่นแบ่งเพิ่นแบ่งกันไปเนาะคันถ้าเพิ่นบ่แบ่งไปบ่ซ่องบ่นี่คนหลายกว่านี้ว่าซั่นทุกคน
ป้องกันนะ
เนาะ <laughs> คัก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  คือบ่เห็นในบ้านคำก่อน
ผมก่อนไปนอนให้
นอนให้
เออ
ไม่หรอกแม่
<laughs>
<laughs> ยังติดอยู่ในสมัยนี้ก็ได้
ทำก่อน
ยังเป็นห้องอยู่
อ่าเป็นห้อง
เอ่อยังห้องคือเก่าเนาะ
เราก็ตั้งแต่เจ็ดแปดปีสิไฟสอบปลายปีเหรอ
โอ้จำเป็นแน่สืบต่อแน่เฝ้าพักผ่อนยัง
ฮอตฮอตปีสองพันสิบแปด
อ่า
นะครับเราห้องขึ้นแล้ว
อ๋อ
มันก็เอาเหล็กมา
อืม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 
เฮ็ดเฮ็ดอัน ใส่เหล็กนะก็เฮ็ด อันบอลบอลดึงบอลบอลแห้งบอลที่นั่นนะบอล
อ๋อเสริมเหล็กมันอีกตึมเนาะ
เพิ่มขึ้นเป็นแห้งมันก็ว่า
อืม โอ้
เป็นแห้ง
เขาเจ้าก็จะเสริมเหล็กตึม
แบกเข้าแบกน้ำก็นี่แหละ
เอาละช่วงยามแลงเที่ยวพุ่นไอ้เตี้ย
เออเอารถจักรไปตรงนี้
อ๋อ แต่ว่าช่วงนี้ยามฝนนี่ต้องได้ข้ามอย่างเดียวเนาะข้ามขั้วตัวนี้นะมันไล่ทุกคน โอ้คัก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 ทุกคน เนาะบ่เฮกบ่ได้ฮู้ได้เนาะว่ามีขั้วข้ามนั่นนี่บ่เฮกมาบ้านนี่สองสามเดือนแล้ว บ่เฮกเขาก็มาเห็นเขาเจ้าเฮ็ดขั้วเนาะภายในบ้านส่วนมาทุกคนนี่ ก็ถือว่าคักเนาะ จะเป็นเป็นเหล็กเป็นลวดมื้อนี้มันจะมาเสริมก็คือเอาเอาเครือเข้านี่เนาะทุกคนเอาผ้าวันนี้มามาเสริมเสริมเพราะว่าผ่านมาเขาเจ้าก็เสริมแล้วแต่ว่ามัน มันก็ใช้เวลาดนแล้วมันก็พัวไปสินะเนาะ มันก็คาดไปแล้วเพิ่นก็จะเอามาเสริมอีกนอกจากข้อวัดนอกจากเครือแล้วเขาเจ้าก็จะเอาเอาลวดมามาเสริมอีก เนาะมื้อนี้เนาะโอ้ถือว่าคักหลายเลยทุกคน นี่ ก็จะข้ามไปข้ามมาสะดวกเนาะบัดนี้
กาแฟของชาวบ้านบ่
ฮะ
เอารถจักรไป
ไปทางใด
บอกเขา ห้ามรถรถให้รถเป็นกลับบ้าน
กาแฟตัวนั้นน่ะ
เออรถจักรไป
ของเจ้า
ของพวกชาวบ้านของเรางามกว่าวันนี้นี่ของเรา
อ๋อ เห็นแล้วยานฝนตก
บ่ตกแล้วมันนี่วันตก
นี่
บ่ไปเบิ่งของเรามันก็รีวิวของเรางามโอ้
งามแม่นบ่
งาม
ย่างไปบ่ได้วะไกลวะ
บ่ไกล
บ่ไกล
ย่างบ่
ย่างเอาไป แหน่ทุกคนเดี๋ยวจักหน่อยบ่เฮ็ดกลับคืนมาที่อ่าครัวหรือว่าสะพานแห่งอีกตึมเพิ่นนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้พระอ่าท่านนายบ้านเพิ่นจะพาอ่าบ่เฮ็ดไปเบิ่งสวนกาแฟเขาเจ้าอีกตึมเนาะเพราะว่าบ้านนี้เฮามันมีสวนกาแฟหลายเจ้าทุกคนแล้วก็อ่าช่วงนี้กาแฟมันก็งามหลายเนาะ นี่ นี่บริเวณนี้ก็จะเป็นสวนกาแฟหมดเลยเนาะ อันก็จะเป็น อ่าประชาชนเนาะที่ว่าจะมาออกงานรวมบ้านมื้อนี้เนาะ โอเคเราจะเดินทางขึ้นไปที่ อ่าสวนกาแฟเขาเจ้าอยู่ถึงอีกเทื่อหนึ่งทุกคนนะ ก็จะเป็นเจ้าใหม่เนาะเป็น อ่า ห้องประชาชนอยู่ภายในบ้านนี่แหละเนาะ